สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ฝนมีครีม ZCRET Lighting Cream มาแนะนำนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของทางร้าน ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของกันแดดนะคะ เป็น ซี ซี ป้องกันแสงแดดครีมที่พริตตี้ใช้นะคะ ไม่ว่าจะอาบน้ำลงสระว่ายน้ำหรือว่าจะใช้เป็นครีมทาตัวนะคะ เพื่อให้ให้ความสวยงามนะคะของผิว มันยังช่วยบำรุงด้วยเป็น Secret Lighting มีสารสกัดจากดอกทานตะวันนะคะ ลองมาทาดูค่ะ ก่อนใช้และก็หลังใช้ลองดูนะคะ เด็กก็ทาได้ผู้ใหญ่ก็ทาดีนะคะ บีบครีมลงไปไม่ต้องเยอะนะคะ เป็นเนื้อบางเบานะคะ ใช้แล้วไม่ติดขนด้วย ในส่วนของครีมตัวนี้จะเนื้อบางเบาเพราะว่าเป็นสารสกัดนะคะ จากดอกทานตะวันและสารสกัดจากธรรมชาติไม่มีสารต้องห้ามนะคะ ตัวนี้ทาแล้วขาวปุ๊บใสปั๊บนะคะ ลองดูค่ะ เทียบข้างที่ทากับไม่ทานะคะ มีสารป้องกันแสงแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ เท่าทาแล้วไม่ติดขนนะคะ หาซื้อได้ทางเว็บไซต์ Secret Miracle และก็ตามร้านจำหน่ายตัวแทนจำหน่ายทั่วไปนะคะ หลอด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท โอเคนะคะ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ